สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานนวัตกรรม DIY ที่ทำง่ายๆ ใช้งานได้จริง และประหยัดพลังงานด้วยนั่นก็คือโคมไฟพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ปัจจุบันพลังงานไฟฟ้าเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวัน แต่ก็มีค่าใช้จ่ายและส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม การนำพลังงานสะอาดจากธรรมชาติ เช่น แสงอาทิตย์มาใช้ให้เกิดประโยชน์ จึงเป็นไอเดียที่ประหยัดและเป็นมิตรกับโลกค่ะ
สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำโครงงานนี้ก็จะมี เจ็ด อย่างเลยนะคะ หนึ่ง จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ สอง หลอด แอล อี ดี สาม แบตเตอรี่ชาร์จไฟได้ สี่ วงจรแบตเตอรี่ ห้า สวิตช์เปิดปิด หก กล้องหรือตัวโคม เจ็ด สายไฟและอุปกรณ์ปัดกี่ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะหาได้ไม่ยากเลยแล้วก็ราคาไม่แพงเลยค่ะ
วิธีการทำมีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง นำแผงโซลาร์เซลล์ต่อกับวงจรแบตเตอรี่ เพื่อเก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์ สอง ต่อแบตเตอรี่เข้าหลอด แอล อี ดี ผ่านสวิตช์เปิดปิดการใช้งาน สาม ประกอบวงจรใส่ลงไปในภาชนะ เช่น ขวดน้ำ พลาสติก หรือโหลแก้วใส เพื่อทำเป็นตัวโคม สี่ นำแผงโซลาร์เซลล์วางไว้บนของโคมไฟเพื่อรับแสงได้สะดวก ห้า ทดลองการทำงานโดยเราไปวางไว้กลางแจ้งให้โดนแดด แล้วตอนกลางคืนโคมไฟจะติดเองจะติดเองขึ้นมาอัตโนมัติ หรือเราสามารถกดสวิตช์เปิดปิดการใช้งานเลยนะครับ วิธีการมีดังนี้
หลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับ โดยโครงงานนี้ก็จะอาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์ด้านพลังงานนะครับ โดยประกอบด้วย สาม ส่วนนะครับ ก็คือโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงพลังงานจากแสงอาทิตย์ ให้เป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสตรงครับ ส่วนที่ สอง ก็คือ วงจรชาร์จและแบตเตอรี่นะครับ ก็จะทำการเก็บประจุไฟฟ้าและเอาไว้ใช้ในเวลากลางคืนครับ ส่วนที่ สาม หลอด แอล อี ดี ก็จะทำหน้าที่ให้แสงสว่างที่มาก แต่ใช้พลังงานที่น้อยครับทำให้ประหยัดพลังงานและใช้ได้ยาวนานมากขึ้นครับ และนี่ก็คือการประยุกต์ใช้พลังงานทดแทนอย่างง่าย ที่สามารถช่วยลดการใช้ไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงฟอสซิลได้นั่นเองครับ
ค่ะสรุปแล้วนะคะโคมไฟพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นโครงงาน DIY ที่ทำได้ง่ายใช้ของใกล้ตัวได้จริงแถมยังช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าและรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยใครที่สนใจนะคะสามารถลองทำตามดูได้เลยค่ะรับรองว่านอกจากจะได้ความรู้เรื่องพลังงานทดแทนแล้วยังได้โคมไฟสวยๆไว้ใช้ที่บ้านอีกด้วยค่ะขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในโครงงาน DIY ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ